คุยกับใคร
อย่ามาบ้า
ก็ถามว่าคุยกับใครเอามาดูดิ
คุยกับน้อง
ฮะ
อุ้ย เออ
มีเด็กหรือเปล่าหรือมีคนโต
มึงบ้าไง
มีเด็กหรือมีคนโตเอาดีๆมีใคร
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
คุยกับใครเนี่ย
อย่ามาแกล้งบ้าขอร้อง
อย่าให้กูรู้นะตั้งแต่เมื่อคืนและตั้งแต่หลายวันแล้วนอ
เออกูชักจะรำคาญแล้ว
นยิ้มนอนอะไรในโทรศัพท์ของบ้าปะเนี่ย
มึงให้กูร้องไห้ไง เออ เดี๋ยวก่อน แกล้งบ้านะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอแกล้งบ้ากลับเดี๋ยวกูบ้ากลับมึงรับให้ได้นะ
เอามึงแปลกไงทำตัวแปลก
คืออะไรไหนมาไหนกูขอดูของมึงบ้างดิมา มาใครแปลกมึงแกล้งบ้าเหรอมา
ขอดูอะไร
กูบอกแล้วอย่าให้กูแกล้งบ้าโทรศัพท์มึงมา มากูดูมั่งเอามากูดูมั่งไม่ให้กูดูล่ะ
อะไรอ่ะ แล้วจะดูทำไมอ่ะ
เอามาสิ
ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
เอามาสิเอามาให้กูดู
คืออะไรอ่ะ
เอาโทรศัพท์มาให้กูดู
เอาไปเลยของตัวเองอ่ะ
ทำไมเนี่ยมึงอะ
โอ้ย
แล้วไม่ใช่กูเลย
พี่ครับพี่คะขอแบบปั่นๆหน่อยดิคะอยากเห็นพี่บีหัวร้อนน่ะเฮ้ยที่ผ่านมาปั่นไม่พอเหรอครับเนี่ยโอ้โหทุกคนต้องบอกว่ามีคนคอมเมนต์กันมาหลายคนนะในคอนเทนต์ที่แกล้งไปอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าอยากเห็นแบบพี่โน้ตปั่นพี่บีอีกอะไรเงี้ยชอบเห็นพี่บีหัวร้อนอะไรเงี้ย ก็คือมันเห็นแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันจะดีเหรอวะเราจะเจ็บตัวอีกแล้วนะอะไรเงี้ยมันทางเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเราก็สงสัยไงแต่ คนมันชอบแล้วก็เราก็แบบไม่ค่อยอยากจะขัดใครด้วยแบบว่าเขาชอบเราก็ต้องแบบเราก็ดีใจอะไรเงี้ยถึงเราจะเจ็บตัวแต่เราก็ดีใจนะที่คนชอบอะไรเงี้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยอมมันเจ็บมันก็แค่เจ็บแป๊บเดียวแต่แบบให้คนได้ฮาอะไรเงี้ยผมยอมอยู่ละคอนเทนต์วันนี้ก็คือแบบว่าผมจะมาปั่นมัน แบบประมาณว่าแกล้งหึงไหมนี่เพราะว่าปกติผม เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีแบบโมเมนต์แบบหึงหวงอะไรแบบนี้นะมันคงจะงงนะแบบแกล้งหึงอะ หึงแบบว่าหึงแบบไม่มีเหตุผลนะหึงทุกเรื่องอะที่มันทำอะไรนะเกี่ยวกับการเล่นโทรศัพท์เล่นเฟซหรือว่าจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ในโทรศัพท์มันอะก็คือผมก็จะแบบเป็นคนแบบขี้ระแวง เฮ้ยมึงคุยกับใครอะเฮ้ยมึงทำอะไรอะคุยกับใครอะอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงดูใครอะอะไรเงี้ยหึงแบบไร้สาระหึงแบบไม่มีเหตุผลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบีมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเค วันเนี้ยทั้งวันอะที่บ้านอะหึงทั้งวันอะผมจะโดนอะไรเปล่าวะอันนี้ไม่รู้นะก็คือต้องไปดูคลิปกันว่ามันจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วกันนะฮะจัดให้นะครับพี่ๆน้องๆฝากดูด้วยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคไปเริ่มแผนกันดีกว่าเมื่อกี้ไปแอบดูมาแล้วน่าจะกำลังแบบแต่งหน้าอยู่เพราะว่าผมกำลังจะออกไปข้างนอกกันนะครับเอาช็อตนี้ก่อน แต่งหน้าอยู่เล่นโทรศัพท์ไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยสไตล์ก็เลยโอเคเริ่มแผนดีกว่าทุกคน เฮ้ย โอ้ย เสร็จยังเนี่ย
จะเสร็จแล้วแป๊บนึง
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแชทใคร
โอ้ยน้องมันทักมา
ได้ยินนะปิ๊งปิ๊งปิ๊งเมื่อกี้เนี่ย
น้องทักมาจ้า
ใครน้องอ่ะ
น้องที่คุยกันเนี่ยคุยเรื่องงาน
ติดโทรศัพท์ตลอดคืออะไร
ปกติปะ
ฮะ
ปกติไหมปกติ เป็นอย่างเนาะ
มันปกติอะไรก็ได้ยินเสียงอยู่ เอาแล้วตอนพี่เดินเข้ามาทำไมไม่เห็นได้ยินเสียง
ก็คุยเสร็จแล้วก็ตอบไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เปิดประตูเข้ามาได้ยินเลยนะปิ๊งปิ๊งปิ๊งเนี่ยคืออะไร
โอ้ย
คุยกับใคร
อย่ามาบ้า
ก็ถามว่าคุยกับใครเอามาดูดิ
คุยกับน้อง อย่ามาบ้าอย่ามาบ้า
เอาโทรศัพท์มาดู จะดูว่าคุยกับใคร
โอ้ยเอ้า
ดีนะไม่เปลี่ยนรหัสอะถ้าเปลี่ยนรหัสมีเรื่องแน่
โอ้ยอีบ้ามึงเป็นบ้าเหรอคุยกับน้อง
พี่บีออกมาตอนไหนคะ รอดไปมึง ดูดีนะเป็นผู้หญิงอะ ถ้าเห็นว่าเป็นผู้ชายนะมึงเจอกูแน่กูกระทืบแน่
สภาพโอ้ยมึงจะมาคุยทำไมกับผู้ชายล่ะไอ้นี่
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
หาเรื่องและอันนี้หาเรื่องและหาเรื่องและ
เอามันน่าสงสัยไงเล่นทั้งวี่ทั้งวันนะโทรศัพท์อ่ะ เดี๋ยวรู้จักเลยเดี๋ยวรู้จักอย่าให้เห็นอีกนะอย่าให้ได้ยินอีกนะปิ๊งปิ๊ง
ไปไปไปอย่ามาแกล้งบ้าอย่ามาแกล้งบ้าไปจะแต่งตัวแกล้งบ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไป ออกไปไปเดี๋ยวจะจากที่จะเสร็จเดี๋ยวจะไม่เสร็จจ้ะ
เดี๋ยวอย่าให้ได้ยินนะ อย่าให้รู้นะ
อีโนมึงอย่าบ้าเดี๋ยวกูด่าเลย
ยิ่งฝันไม่ค่อยจะดีอยู่นะฝันมีคนอื่นอยู่นะ
กูว่าไปเยอะแล้วว่ะไปเยอะเหมือนกันนะปีนี้เราอะ
ถ้าฝัน มึงเป็นจริงนะมึงเจอกูแน่มึงได้สลบคาบาทากูแน่ บอกเลย
มาอยู่จะฟันให้ตีนขาดเลย
<laughs> ผมว่ามันก็คงงงๆอะว่า อะไรอะปกติไม่เคยเป็น <laughs> ผมก็ยังงงตัวเองนะทุกคนเดี๋ยวดอกสองมาเดี๋ยวรอให้มันแบบเดินแบบแต่งตัวอะไรเสร็จก่อนนะก็คือแบบประมาณว่าหาเรื่องแบบไร้สาระทุกคนรู้อยู่ ปั่นๆอะไรเงี้ยทุกคนชอบผมรู้เดี๋ยวติดตามต่อนะครับทุกคนโอเค ทำอะไรอีกอะ แน่ คุยกับใคร
อ่ะ
ก็ได้ยินอยู่ คุยกับใครเนี่ย
น้อง
เดี๋ยวนี้คุยบ่อยนะแชทอะดังบ่อยนะ เข้ามาพอดีเลยได้ยินเสียงพอดีเลยเนี่ย
ป่วยไม่ไหวเลยกูเหนื่อยวะ
อ้าวถามจริงๆเอาจริงๆเลยคุยกับใคร
คุยกับน้องโน้ตเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้ติดจังเลยโทรศัพท์เนี่ยว่าจะไม่ว่าแล้วนะ
ก็ติดมาตั้งนานแล้วอย่ามา หาเรื่องทะเลาะว่ะ
เข้ามาทีไรเห็นเล่นโทรศัพท์ตลอดเลยเดี๋ยวนี้มีกงมีกิ๊กปะเนี่ย ฮะ
อุ้ย เออ
มีดงมีเด็กหรือเปล่าหรือมีคนโต
มึงบ้าไง
มีเด็กหรือมีคนโตเอาดีๆมีใคร
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
คุยกับใครเนี่ย
อย่ามาแกล้งบ้าขอร้อง
อย่าให้กูรู้นะ
กูบอกว่ากูคุยกับน้องมึงจะยังไง มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยทั้งวันเลยเป็นอะไร
นั่งเล่นโทรศัพท์กูเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่หลายวันแล้วนอ
เออกูชักจะรำคาญแล้ว
นยิ้มนอนอะไรในโทรศัพท์ของบ้าปะเนี่ย
มึงให้กูร้องไห้ไง เออ
อย่าให้กูรู้นะ
มึงรู้ไปเลยมึงอยากรู้มึงรู้เดี๋ยวกูจะมีให้มึงดูด้วยกูไม่มีจะพูดให้กูมี เดี๋ยวก่อน แกล้งบ้านักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอแกล้งบ้ากลับเดี๋ยวกูบ้ากลับมึงรับให้ได้นะ กูบ้ากลับมึงรับให้ได้นะ
เฮ้ย นี่มันคือคำถามอย่าร้อนตัว
กูรำคาญกูบอกว่าคุยกับน้อง
มึงจะเล่นไหมโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวกูจะยึดยาวมึงไม่ต้องเล่น
เล่น กูรำคาญมึงบ้าไปคนเดียวเหอะกูรำคาญ
จะไปไหนเนี่ย
จะไปเช็คสต็อก แล้วก็เร็วๆด้วยรีบออกไปเขารออยู่
โทรศัพท์อะติดไปจังเลยนะติดตัวตลอด
กูรำคาญ
กูไม่เคยกลัวเมีย เมียแรงอะไรกูไม่โซน
โด
เดี๋ยว
เฮ้
ยังปั่นเลยอะครับจะไปเช็คสต็อกเดี๋ยวกูเจอขยี้อีกดอกเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะอาการมาแล้วนะต้องขยี้เดี๋ยวจะขยี้อยู่ให้แหลกเลยโอเค ตามต่อครับ เสร็จยังเนี่ย
อะไรเสร็จแล้ว
แล้วยิ้มอะไรอ่ะ
โอ้ยเยื่อนดูแล้วมันขำเนี่ยคนโพส เออ
ยิ้มคุยกับใครมึงหวานนะใครในแชทเนี่ยเอาดีๆมึงหวานนะใครในแชทเนี่ยมึงยิ้มทำไมเนี่ยกูเข้ามาทีไรมึงเป็นแบบนี้ตลอดเลย
เฮ้ย ไอ้อีนี่มึงจะให้กูร้องไห้หน้าบึ้งหรือไงเนี่ยเออกูยิ้มไม่ได้กูก็ผิดกูตายแล้วตายอย่างนี้กูตายประสาทแดกตายโอ้นี่กูว่ามึงหนัก ว่ะ
มึงจะเอาไว้ป่ะโทรศัพท์อ่ะฮะ
ปีนี้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราอะว่าเยอะว่ะ
จะให้ขว้างทิ้งหรือว่าจะให้ยึด
คืออะไร
ไม่ต้องเล่นไหม
คืออะไร
เอามึงแปลกไงทำตัวแปลก
คืออะไรไหนมาไหนกูขอดูของมึงบ้างดิมาใครแปลกมึงแกล้งบ้าเหรอมา
ขอดูอะไร
กูบอกแล้วอย่าให้กูแกล้งบ้าโทรศัพท์มึงมา มากูดูมั่งเอามากูดูมั่งไม่ให้กูดูล่ะ
อะไรอ่ะ แล้วจะดูทำไมอ่ะ
เอามาสิเอามาสิเอามาให้กูดู
ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เอาโทรศัพท์มาให้กูดู
เอาไปเลยของตัวเองอ่ะ
เอามาทำไมอ่ะดูมั่งไม่ได้ไง
เอาแล้วมาดูอะไรพี่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้คุยกับใครอ่ะ
มา กูดูมั่งดิมากูดูมั่งดิเอามา
คุยอะไรเล่าจะดูทำไมอ่ะ
เอามาสิทำไม
ทำไมอ่ะ
เอามามึงทำไมเนี่ยมึงอะ
โอ๊ย
มีพิรุธแล้วไม่ใช่กูเลย แล้วเอามา
เอาแล้วจะดูอะไรอ่ะพี่ไม่ได้มีอะไร
เอาโทรศัพท์มา
เฮ้ยอุ๊ย
เอาโทรศัพท์มา
พี่ไม่ได้มีอะไรจะดูทำไม
เอามาไม่มีอะไรเนี่ยขออยากดูมั่งนะทำไมอ่ะยังให้ดูเลยกูบริสุทธิ์ด้วยเอามา
ก็มึงนั่งยิ้มทำไมเข้ามา
มึงให้กูร้องไห้เหรอ
อ่ะ
ฮะเอาโทรศัพท์มานี่เอามานี่
เออ
เอามามึงอย่ามา
แล้วไปมึงจะคุยกับใครก็คุย
เอามา
บอกเลยอย่างน้องเนี่ยนะไม่ใช่แค่พิรุธธรรมดาพิรุธเยอะพิรุธแยะพิรุธยับเลยล่ะ
มึงแสดงว่ามึงมี
กูรู้มึงคุยกับเพื่อนกู
แสดงว่ามึงมี
รู้คุยกับน้อง
แสดงว่ามึงมีใช่ไหม
เออกูรู้มึงคุยกับน้อง
มึงมีใช่ไหม
ไม่มีหรอก
มึงมีใช่ไหมล่ะ
จะมีอะไรล่ะ มีอะไรไม่มี
มึงอะระวังตัวเหอะกูจะบอกให้
อ้าว ทำไมเป็นกูไปได้วะเนี่ยทำไมเป็นกูไปได้วะเนี่ย
กูไม่เคย ระวังตัวมึงให้ดีหลบให้ทันด้วยกูจะบอกให้
อ้าวทำไมเป็นกูวะเนี่ย
หล่อแล่นะแกล้งบ้ามาเดี๋ยวกูบ้ากลับมึงอะ
อ้าวทำไมเป็นกูเฉยเลย
เดี๋ยวก่อน มึงไง มึงเอาโทรศัพท์มึงมาดิมึงแน่จริงป่ะมึงคนจริงป่ะ
เออก็รู้คุยกับน้องก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เอาโทรศัพท์มาดิ มึงคนจริงไหม แล้วไงแล้วตั้งแต่มึงถามกูจังทำไมกูยิ้มไม่ได้กูคุยกับใครมึงเป็นอะไรวันเนี้ย
ไม่เป็นหรอก
เป็นอะไร
ไม่มีอะไรจะไปยัง
มันเป็นยังไง
จะไปยัง
ไม่ไปจะดูโทรศัพท์มึงเอามา
ไป เขารอ
เอามาเอาโทรศัพท์มา
ไปไปไม่มีอะไรแล้วไป
โหนึกว่าจะแน่ ให้มันแน่ๆหน่อยจะบ้าบ้าให้มันจริงๆหน่อยแกล้งบ้าไอ้ควาย
จะดูโทรศัพท์ไปจะดูโทรศัพท์มาทำไมเป็นโทรศัพท์กูซะได้วะเนี่ย วันนี้แบบว่า เออไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่นะเพราะว่าผมแล้วป้องกันตัวดีนะทุกคน โอเค แค่นี้แหละพอแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้ออกไปข้างนอกมันจะไม่ได้ไปกินข้าวซะทุกคนโอเคแล้วมันหิวข้าวด้วยทุกคนนัดกับพวกเพื่อนๆไว้ว่าจะออกไปกินข้าวด้วยกันข้างนอก จัดให้แล้วนะปั่นๆน่ะวันนี้รอดตัวไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราไปคิดดูก่อนว่าจะเอาคืนอะไร ไป